สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหอกของมาสค์ไรเดอร์บารอนนะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ หอกอันนี้เป็น มือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขานะครับแล้วก็ราคากลางนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ครับผมก็มาดู รายละเอียดของหอกกันนะครับมันเหมือนกล้วยนะครับกล้วยที่ปอกเปลือกแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น สวิตช์ ไว้กดนะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดถ่านให้ดูนะครับ ก็ใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ 3A ซึ่ง ปกติอาวุธก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นมือสองมีรอยใช้ได้นะครับอันนี้ ผมก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ เหมือนจับกล้วยที่ปอกเปลือกแล้วนะครับตรงนี้สามารถกดได้นะครับ ตรงนี้เป็นขอบยางนะครับ ลูกเล่นเขาค่อนข้างน้อยนะครับคือไม่มีที่ใส่อะไรเลยนะครับ ก็ผมซื้อมาก็อยากให้มันครบชุดนะครับมีเข็มขัดก็มีอาวุธนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว เราลองมาเปิดกันนะครับ เครื่องการ Banana Spear นะครับโอเคอีกครั้งนะครับ ครับตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์นะครับ โอเคครับเมื่อกดประมาณ7ครั้งเสียงมันจะเปลี่ยนนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ เหมือนคล้ายๆเสียงปืนที่กระสุนหมดหรือเปล่านะครับ ลองฟังกันดูนะครับ1แล้วนะครับ2 3 4 5 6 7ครับ ก็พอมีเสียงนี้นะครับก็กดตรงนี้นะครับ ก็เสียงชาร์จประมาณเหมือนจะปล่อยพลังนะครับ ครับผมหลังจากนั้นก็ เสียงเขาก็เสียงเปลี่ยนนะครับคล้ายๆแบบฟันกันประมาณนี้ครับ ครับไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะครับแค่มี เสียงอย่างเดียวนะครับ ก็ดึงเข้าดึงออกก็มีเสียงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วถ้าเรากดเลย ถ้าเราไม่กด7ครั้งกดตรงนี้เลยลองดูนะครับเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็สไลด์ออก แต่ว่าไม่ใช่เป็นท่าไม้ตายนะครับ สองเสียงนะครับเสียงเหมือนปะทะกับเหล็กนะครับแล้วก็เสียงฟันนะครับ เสียงเสียบ โอเคเดี๋ยวลองมาใช้ท่าไม้ตายกันอีกครั้งนะครับ หลังจาก7ครั้งถ้ากดก็เป็นเสียงแบบนี้ตลอดนะครับ โอเคครับ น้ำหนักก็ ไม่ถือว่าหนักมากนะครับประมาณนี้นะครับมันสั้นไปนิดถ้าผมว่าถ้าเขาทำยาวกว่านี้สักนิดน่าจะสวยนะครับ โอเคครับ ลูกเล่นก็ ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผม มี โบนัสมาแถมนิดนึงธนูแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ระบบมันไม่สมบูรณ์นะครับผมวางไว้นานมากเลย ก็ มันใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ซะแล้วนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ครับผมก็สวิตช์เปิดอยู่ ตรงนี้นะครับ เปิดปิดนะครับก็ใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ อันนี้ลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า มัน ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับมันใช้ได้แค่ กดตรงนี้อย่างเดียวนะครับใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันนะครับตรงนี้ใส่ ล็อกซิตได้นะครับ ก็คือว่าคล้ายๆดาบของไกมูนะครับที่ว่าใส่ล็อกซิตได้นะครับ ก็มี2เสียงนะครับ ปกตินะตอนดึงตรงนี้นะครับมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ เล็งๆนะครับแล้วก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ปล่อยมันจะมีพลังค่อนข้างเสียงรุนแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองใส่ล็อกซิตดูนะครับ เนี่ยนะครับถ้าดึงมันจะ ใช้ไปเลยแต่ตอนนี้ ผมไม่ทราบว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ค่อย ค่อยลองเอาไปซ่อมดูนะครับ โอเคครับเมื่อดึงตรงนี้นะครับ เข็มมันจะไปจิ้มตรงนี้นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกจะรีวิวอย่างเดียวมัน น้อยไปนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาคุยถึง ราคากลางกันนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับผมก็มาคุยถึงราคากลางกันนะครับ หอกของมาสไรเดอร์บารอนนะครับก็อยู่ประมาณ100ถึง150 บาทนะครับก็ตามมาตรฐานของอาวุธนะครับ แต่ ลงขายค่อนข้างน้อยนะครับผมไม่ค่อยเจอนะครับ หอกอันนี้ผมก็หา สักพักหนึ่งนะครับกว่าจะได้นะครับ โอเคครับแล้วก็ ลูกเล่นเขาน้อยนะครับหรือว่า เลยไม่ค่อยมีคนซื้อมือหนึ่งนะผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นแต่ว่าราคาก็ไม่เกิน150นะครับ ก็ ลงขายก็ประมาณ100ถึง120นะครับ150ก็มีนะครับนานๆมาครั้งนะครับก็ประมาณ แบบ ยังใหม่อยู่นะครับใหม่ใหม่อาจจะใหม่กว่านี้แหละโอเคนะครับแล้วก็ส่วนธนูนะครับธนูค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะครับธนูก็250นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ200ถึง250นะครับ ก็ ลูกเล่นเขาเยอะนะครับก็เลยราคาก็สูงตามไปนะครับโอเคครับส่วน อะไรไม่พูดถึงแล้วกันนะครับส่วนมากก็ อันนี้ธนูมีนะครับส่วนมากอันเนี้ยมันจะหายเพราะว่ามันถอดได้ นี่ตัวนี้มันจะหายนะครับ บางครั้งผมเห็นมือสองที่ขายอยู่ไม่มีอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไม่รู้ซ่อมได้ไม่ได้นะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็อาจจะซื้อ ที่ว่าเป็นซากนะครับระบบมันดีก็ค่อยเปลี่ยนข้างในนะครับ โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับก็ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับเล่นตามงบของเรานะครับมีเท่าไหร่ก็ เล่นให้สนุกนะครับค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ